สวัสดีค่ะ ชาวปีฉลูหรือปีวัวทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้จะทำเพื่อคุณภาพรวมตลอดระยะเวลา 2564 นะคะไพ่ ทาโร่นะคะคุณได้ไพ่คุมดวงชะตาทั้งปีเนี่ยได้4ไม้เท้า4ไม้เท้าจะแสดงถึงอะไร แสดงถึงความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตนะคะ พอมีพออยู่พอกินตามแต่ละฐานะของแต่ละบุคคล แต่จะเป็นปีที่ชาวปีฉลูเนี่ยปี 2564 จะเป็นปีที่คุณค่อนข้างปลีกวิเวกค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เบื่อเซ็งๆนะคะ ออกห่างจากสังคมหรือกลุ่มสังคมที่เคยอยู่ อาจจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องอะไร คือเหมือนจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น อาจจะด้วยภาวะเศรษฐกิจนะคะ รายได้อะไรมันไม่ค่อยฟู่ฟ้าเหมือนที่ผ่านมา ชาวปีฉลูเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เป็นนักวาทศิลป์ที่ดี พูดเก่งทำงานเก่งนะคะ คุยกับใครก็ได้ไปหมด เข้าอกเข้าใจดีไปหมดนะคะ แถมท้ายคุณได้ไพ่ Guide Spirit เนี่ยก็คือไพ่จิตวิญญาณแห่งค้างคาวนะคะ มั่นใจเถอะว่าชีวิตของคุณนะมันเกิดใหม่ได้ มันต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะต้นปีอาจจะเกิดความเบื่อความเซ็งแต่จงมั่นใจกลางปีไปแล้ว ชาวฉลูเตรียมดีใจได้เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะกังวลว่าอ้าวปีฉลูตามโหราศาสตร์จีนมีกล่าวไว้ว่านะคะ เป็น ปีชงอ่ะปีนักษัตรปีชง ชงในที่นี้หมายถึงการปะทะตามภาษาจีนนะคะ ไม่ใช่ชงน้ำชงกาแฟ ชงบางคนชงดีบางคน ชงไม่ดีนะมีทั้งชงดีไม่ดีนะคะปะทะดีไม่ดีปะทะดีดวงขึ้นนะเพราะฉะนั้นรายละเอียดดวงแต่ละคนน่ะเราจะมาพูดแค่เกิดปีเกิดนี่ปีนั้นแค่นั้นมันไม่พอนะมันต้องดูปีกย่อยไปอีกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลไปแต่แม่หมอก็จะขอเตือนว่าชาวนักษัตรปีฉลูเนี่ยจะทำธุรกรรมธุรกิจอะไรนะคะสัญญาเอกสารสัญญาอะไรทำให้ดีทำให้เคลียร์นะคะไม่งั้นอาจจะเกิดแบล็คลิสต์ได้ไม่งั้นอาจจะเกิดการติดตามการฟ้องร้องคดีความการโกงกันเกิดขึ้นได้ทำกิจการการงานอะไรวางแผนให้ดีเอาให้รัดกุมเอาให้ละเอียดแล้วดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรับรองว่าชีวิตคุณเกิดใหม่อย่างมีความสุขความร่ำรวยต้นปีมันเบื่อมันเซ็งนะคะคือคุณไม่แย่หรอกนะความมั่นคงในชีวิตอะไรของคุณมีเพียงแต่ว่างานมันหนักขึ้นแต่รายได้มันน้อยลงนะสี่ไม้เท้าเนี่ยมันคือความมั่นคงอะนะแต่มันไว้ฟู่ฟ้าโอ้ไพ่ฤาษีประกบข้างเฮอร์มิตประกบข้างนะคะแต่ยังคุณยังโชคดีคุณยังมี7เหรียญนะมี7เหรียญ มีThe Chariot ด้วยคุณกลางปีไปแล้วคุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะใครหรือใครบางคนเนี่ยอาจจะเก็บเงินได้ปิดบ้านปิดรถปีนี้นะมีข่าวดีมากเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นปีที่คุณเนี่ยปลีกวิเวกพอสมควรนะคะเรื่องแบบคลึกครื้นในชีวิตอะไรเริ่มไม่สนใจละสังคมเพื่อนฝูงอะไรเริ่มไม่สนใจละอยากมองหาความมั่นคง วางแผนให้กับชีวิตเหมือนวางแผนให้ตัวเองใหม่นะ7เหรียญเอ่ย justice เอ่ยนะคะ จะเป็นตัวแสดงถึงการกระทำของคุณได้ดีเหมือนว่าคุณจะพยายามเก็บเนื้อเก็บหอมรอมริบแล้วนะคะ ขอให้โชคดีใครอยากปิดบ้านปิดรถพยายามเลยฉลูจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน ต่อไปนะคะในด้านเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ปีนี้ดูก็จะเงียบเหงานะเงียบเหงาหงอยๆหน่อยก็ยังโสดๆอยู่นะอยู่โสดไปก่อนให้มีความสุขไปก่อนแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วก็เป็นปีที่เข้าอกเข้าใจกันช่วยกันนำมาหากินแต่ความรักไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะปีฉลูต้นปีนะคะเรื่องของความรักยังมีมาให้คึกคืน พอสักกุมภามีนาไปแล้วเนี่ยคุณโฟกัสเรื่องของงานเรื่องของเงินมากๆนะคะเรื่องความรักค่อนข้างน้อยลง ส่วนเรื่องของงานมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนมีธุรกิจประจำหรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำเนี่ยงานของคุณมีทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารายได้มันอาจจะไม่สูสีกับรายจ่ายหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันเงียบๆเหงาๆหงอยๆว่าง่ายๆเนาะแต่โดยรวมแล้วชาว ปีฉลูปีนี้ถ้าเกิดจังหวะดวงดาวคุณดีจริงๆนะคุณไม่แย่หรอกคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องของคำว่าปีชงทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้สตินะจ๊ะต่อไปนะคะในเรื่องของสุขภาพก็เรามัดระวังในเรื่องของผิวหนังนะอาจจะเกิดอาการแพ้คันเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ต้องระมัดระวัง อย่าลืมนะคะจิตวิญญาณแห่งค้างคาว Guide Spirit Animal เนี่ยก็คือคุณต้องมั่นใจว่าชีวิตคุณเนี่ย มันจะต้องดีอย่างแน่นอนคุณจะต้องมั่นใจแต่จังหวะดีๆมันต้องค่อยผ่านไปนะคะผ่านไปมันต้องเรียนรู้ก่อนต้องเจอประสบการณ์นู้นประสบการณ์นี้ก่อนชาวฉลูทุกคนเนี่ยส่วนมากนะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เป็นคนเก่งอ่ะพูดเก่งคุยเก่งทำอะไรก็เก่งไปหมดนะคะติดติดขัดขัดบ้างเดี๋ยวกลางปีไปแล้วโอ้โห ถ้าดาวคุณไม่แย่จริงคุณยังไงดวงคุณก็ดีปิดบ้านปิดรถได้นะคะหรือจะซื้อบ้านซื้อรถได้แต่อย่าลืมที่แม่หมอเตือนนะคะเอกสารสัญญาธุรกรรมธุรกิจใดๆนะคะหยิบยืมอะไรทำให้มันเคลียร์ทำให้มันละเอียดชีวิตของคุณมันจะโอเคกว่านี้นะคะไม่ติดไม่ขัดไม่เจอปัญหาแล้วก็ เดินทางไปไหนทำอะไรก็ให้มันด้วยความระมัดระวังนะและอย่าลืมนะสิ่งสำคัญนะคะถ้าเกิดคุณกังวลเรื่องปีชงแนะนำให้ทำบุญกับ คนแก่คนยากไร้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้ายารักษาโรคนะคะอะไรพวกนี้ของกินของฝาก ลองทำแม้กระทั่งผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ที่บ้านลองทำดูนะคะจะช่วยเสริมดวงให้คุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็จังหวะดีๆจะต้องเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนก็ขอให้ปี 2564 เป็นปีที่ดีเป็นปีที่คุณรู้สึกทบทวนชีวิตช่วงที่ผ่านมาแล้วตั้งต้นชีวิตใหม่วางแผนชีวิตใหม่จัดระบบชีวิตใหม่นะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ชีวิตของคุณมันอาจแต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟู่ฟ้ามปุ๊บปับเหมือนแต่ก่อนนะคะฉลูบางคนทำอะไรมักจะโชคดีปี 2564 ค่อยเป็นค่อยไปทำอะไรให้ใจเย็นๆทิศทางในชีวิตของคุณจะต้องดีอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Exit ที่ Tarot แม่หมอปรึกษาดวงนะคะในเรื่องของลัคนาราศีปีหน้ายังไม่ได้ลงนะจ๊ะรอติดตามกันได้เลยคลิปนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ